อ่าสวัสดีครับ ก่อนอื่นผมจะมาเล่าเรื่อง น้องอุ๋งอิ๋ง หรืออีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะ ก็ อีหล่าอุ๋งอิ๋ง ก่อนที่จะ เด่นจะดังหรือจะเป็นศิลปินได้เนาะ ทุกคน ก็ย่อม ยังไงยังไงอ่ะเขาเรียกว่าฟ้าหลังฝนก็แล้วกันเนาะในช่วงนี้เนาะ ภายในระยะ หนึ่งปีหรือสองปีของอีหลาเนาะอีหลาเข้าวงการตั้งแต่อายุสิบหกปีเนาะ มาสมัครอยู่หลังฮ้านเนาะ มาสมัครอยู่หลังฮ้านกับแม่หน่อย กับพ่อโจเนาะมาสมัครอยู่หลังฮ้าน มาสมัครเมื่อแรกเลยก็ได้ขึ้นออดิชั่นเลยเนาะ ก็ ยังไงอ่ะ กว่าอีหลาจะมาได้ถึงทุกวันนี้ก็สู้กับ อุปสรรคและขวากหนามเนาะ อย่างกับ ที่ พ่อโจหรือว่าไอ้บอโจ เพิ่นได้บอกไว้เนาะว่า มันไม่มีบารมีไม่เกิดเนาะก็หลายๆอย่าง เป็น เป็นเหตุเป็นปัจจัยเนาะ ก็คือ อีหลาเป็นคนที่มีความกตัญญูเนาะ ความกตัญญู ต่อผู้มีพระคุณ ของอีหลาเนาะที่ คอยอุ้มชูอย่างเช่น พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของอีหลา ถ้าคนเฮาบ่เห็น ความกตัญญู ในของศิลปินเนาะ ก็ ก็คืออีหลาแล้วเนาะ ก็คงจะ สิบ่มีผู้ใดฮักหลายขนาดนี้ดอกเนาะ แต่ผมก็บ่แม่น คอหมอลำโดยตรงเด้ครับ ผมก็บ่ค่อยเบิ่งหมอลำดอกครับ แต่ว่ามีอีหลาเข้ามาผมก็เริ่มติดตามมาเรื่อยๆครับ ชีวิตอีหลาก็เปรียบเหมือนฟ้าหลังฝนล่ะครับต้องสู้ กับอุปสรรคหลายๆอย่าง ภายในระยะ ปีหรือสองปีที่ผ่านมาเนาะ ฟ้าหลังฝนนี่ก็คือ ยังไงอ่ะ มันก็ย่อมสดใสครับ และอีหลาก็จะสดใส ต่อไปเรื่อยๆครับ ก็ผมก็ ว่าจะมาเล่าเรื่องอีหลาได้เนาะก็คือผมดูคลิปหลายๆคลิปครับผมดูคลิปย้อนหลังครับ ดูคลิปของอีหลาย้อนหลัง แต่ละเพลงที่ออกมา ของอีหลาเนาะก็แลกด้วยน้ำตาครับ แลกด้วยน้ำตาเนาะ กว่าจะมาเป็นเพลงที่ มวนมวนหรือเพราะๆซึ้งๆให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ฟังกัน ลองดูคลิปย้อนหลังครับ ว่าอีหลาสู้ขนาดใดครับ เพื่อที่จะทำผลงาน หรือผลงานเพลงที่ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเนาะก็อย่างเช่น หลายๆคนที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี รู้จักนั่นแหละครับ ก็คือเพิ่นคอยผลักดันให้อีหลา ทำให้สำเร็จเป็นกำลังแรงใจ ให้อีหลาได้ทำเพลง ที่ออกมา ให้ดีที่สุด เพราะว่าการอัดเพลงเนาะหรือทำเพลงเนี่ย ถ้าดีแต่เริ่มต้นได้ มันก็จะดีเลยครับ ทำเพลงไปแล้วอัดซ้ำ บ่ได้อีกครับหลายๆคนก็เสียดายครับศิลปิน ว่า เฮาน่าสิเฮ็ดได้ดีกว่านี้อหย่างประมาณนี้นะครับ ที่ผ่านมาเนาะก็เวลามันก็บ่เคยคอยไผเนาะ ถ้าดีแล้วก็ดีเลยครับ แก้ไขบ่ได้ครับมิได้ทำเดินหน้าต่อไปครับ ถึงจะสำเร็จได้ครับ ก็ เดี๋ยวนี้เนาะ ก็จะถึงวันที่สิบสาม วันที่สิบสามกรกฎาคมเนี่ยเนาะจะเป็นวันเกิดของอีหลาครับ ก็ ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะ เป็นกำลังแรงใจให้อีหลา ผมละครับผู้หนึ่ง แต่ว่าก็ บ่มีเงินหรอกครับ มีแต่กำลังใจครับ เป็นกำลังแรงใจ ติดตามทุกช่องทางเนาะของ เอ่อทางโซเชียล ผมมักสิมักเบิ่ง คลิปย้อนหลังครับหรือสตอรี่ทุกๆช่องทางที่มีล่ะครับ หรือที่เกี่ยวกับองค์กร ครับผมติดตามครับเท่าที่ผมติดตามได้ครับโอ้มันก็มีหลายเนาะ บางทีก็แจ้งเตือนมาเราก็ไม่ได้ดูหรอกมันหลายเหลือเกินครับ ผมก็ไม่ได้ดูซะจนครบหรอกครับ ก็ อย่างว่าล่ะครับก็เป็นกำลังแรงใจแรงเชียร์แรงใจให้อีหลาอุ๋งอิ๋งครับกับ สาว น้อยเพชรบ้านแพงครับหรือองค์กรหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ ก็ ผมก็เพิ่งเปิด เปิดช่อง YouTube ครับตั้งแต่เดือนเมษาครับเปิดไว้เฉยๆครับแต่ก็ยังไม่เต็มรูปแบบครับ แต่ที่นี่ก็คงจะเต็มรูปแบบแล้วล่ะครับที่นี่ ก็คือมีผู้ติดตามเนาะ ยังไงก็เป็นกำลัง แรงใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องอีหล่าไปเรื่อยๆครับ ถึงจะเป็นเรื่องเก่า แต่ผมก็จะเล่าครับ เล่าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งหรืออีหล่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยมันมันเล่าไม่เบื่อหรอกครับ เล่าสำหรับคนที่มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ในองค์กรมั่ง นอกองค์กรมั่งครับ อย่างเช่น นอกองค์กรเนาะก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นเนาะผู้ตกถูกยากไร้เนาะตามที่อีหล่าซอยใดเนาะก็เป็นเด็กน้อยที่มีความกตัญญูมีความเมตตา มีความอดทน แล้วก็มีความสามารถครับ มีความสามารถสูงครับ ผมเชื่อว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่สิไปได้อีกไกลครับบ่หยุดอยู่แค่นี้แล้วครับสำหรับผมเนาะตามที่ไอ้บอสโจหรือพ่อโจเราวางแผนไว้นี่เนาะก็คืออีหล่าจะได้เป็นดาราครับ เป็นดารานักร้องครับ จะเป็นจะเป็นตัวชูวงให้องค์กรสาวน้อยตลอดไปครับ เป็นศิลปินในดวงใจของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ตลอดไปครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ